สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
อดีตสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โดนติงไปร่วมม็อบ งานนี้พ่อฟาดกลับแทนลูก จากเหตุการณ์การนัดชุมนุมกันของคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย และให้รัฐบาลลาออก วันนี้มีประชาชนนักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมจำนวนมาก คาดหลายหมื่นคน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือแคนนายิกาอดีตสมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็ได้ไปร่วมพร้อมโพสต์ภาพและข้อความว่า วันนี้ก่อนมาชุมนุมมีคนวัยเบบี้บูมเมอร์คนหนึ่งถามแคนกับเพื่อนๆว่าจะไปม็อบหรือเปล่า ไปให้ตัวเองโดนฆ่าใช่ไหม ตอนนั้นแคนโกรธมาก ก็มองกลับไปด้วยสายตามุ่งมั่นแล้วตอบกลับไปว่าใช่ค่ะจะไป ตอนนั้นคือรู้สึกไม่โอเคมาก ทำไมต้องพูดแบบนั้น เรามาเพื่ออนาคตของเรามันผิดหรอ คนเราคิดต่างกันอยู่ได้ แต่ควรเคารพความคิดของคนอื่นด้วย วันนี้ สิบสี่ ตุลาคมภูมิใจกับตัวเองที่ตัดสินใจมา หลังจากมีการแถลงการจากนายกรัฐมนตรีว่าจะมีมาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อจัดการการสลายการชุมนุม หวังว่าจะไม่มีการสูญเสียบาดเจ็บเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ และหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปก็มีกระแสด้านดีและด้านลบ แน่นอนว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือภายใต้คำว่าประชด คือความห่วงใยจากคนที่ผ่านโลกมาก่อน สักวันที่หนูอายุสักสี่สิบ หนูจะเข้าใจคำประชดแดกดันที่ได้ยินในตอนนี้ สุดท้ายเป็นกำลังใจให้นะคะ มีสติให้มาก อย่าฮึกเหิม ไปกับคำยั่วยุจนทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในอันตราย คนที่เสียใจที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ของหนู มีสติให้มาก แสดงออกเท่าที่จะไม่เป็นอันตราย สู้ๆ แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือคุณพ่อของสาวแคน ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่ห่วงใยครับ ผมต้องเสียใจแน่นอนถ้าลูกสาวประสบอันตราย แต่เหนือความเสียใจคือความภูมิใจที่ลูกสาว เป็นคนมีความคิดและไม่เลือกที่จะนิ่งเฉย ต่อความไม่เป็นธรรมที่กำลังครอบงำสังคมเราอยู่ ดีใจที่เขามีส่วนร่วมในการเขียนประวัติศาสตร์ของคนรุ่นเขา ผมมีความสุขมากที่เขาเลือกแบบนี้ ขอบคุณอีกครั้งครับ นั่นเองล่ะค่ะ